อาโตชะนี้ล่ะค่ะสื่อหมอลำทองยุ่นแดนลำภูบ้านอยู่หนองสวรรค์ตำบลหนองสวรรค์อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่กี้ขึ้นจังหวัดอุดรธานีมือนี่ได้มาลำไปชั้นนึกประกันพ่อตัวเป็นหมอลำมากหลายปีความรู้ก็ว่าแม่นมีพ่อไป หัวกะใส่พ่อปานดาวตั้งแต่กี้ข่อยเป็นสาวเต็มดวงแฟนควงกับว่าท่านมีถ้าหมู่เจ้าคิดว่าผู้ใดมาลำดีให้ไปจ้างมาใส่ อีทองเอ้ย ยุน โอละนอ คนฟังเอ่ย เอาล่ะฮะนี่มือสิบนิ้วฉันขอกราบข้าลาวะและฉันขอกมาถูกที่สะสามครั้งแล้วก็ยังมาไหวสถาท่านทุกท่านสวัสดีค่ะท่านผู้เป็นเจ้างานสวัสดีค่ะสาธาท่านทุกท่านที่มาให้เหตุผลในว่าละเบื้องต้นฉันก็กล่าวสังสรรค์เพื่อประชาสัมพันธ์สัมพันธ์ผู้พายุทางบ้านกับทางศรัทธาผู้ได้โดนนำคำส่งขอเดินลุงขอเจาะจงบอกเรื่องน้ำเขาเขาอีฉันฉันนี่ละเริ่มแรกต้นมีเสือว่าท่อหยอแปลเป็นตัวอักษร อักษรซื้อใช้ว่าทองยุ่นเป็นผู้คุณเหลือหล่นมีเวลามาลำแข่งก่อนลำมาสันแดงเพิ่นได้จานแต่งอดิฉันสัมผู้ลำแต่บอนดีเลิศลำเลิศลำเพียงแต่มาชิมาบ่ละชนะจิตใจผลอภัยดิฉันบางมาที่มันบกพอผสมโดนบางอย่างมีนำน้ำนำแล้วมีดีบางมีซัวบางไปนักดังกัน
ซื้อแต่ว่าต้อง